สวัสดีค่ะมากับช่อง Angel TV Unicorn อีกแล้วนะคะแล้วก็มารีวิวเป็นกระเป๋าลาย kuromi นะคะเป็นสีม่วงเลยนะคะ นี่ค่ะ ได้แบบว่าไมชาลีโออะไรแบบนี้นะคะ อันนี้น่ะเป็นกระเป๋าแบบว่ากระเป๋าที่ Angel น่ะได้ตอนวันศุกร์แล้วนะคะแล้ว Angel ก็มารีวิววันนี้ค่ะมาดูกันเลย นี่นะคะเป็น kuromi แล้วก็มันมีอะไรให้ใส่อะไรก็ได้นะคะตรงนี้ ก่อนแรกขอโชว์ข้างหน้าก่อนนะคะอันนี้น่าจะเป็น30 30ก่อนแรกก็จะเป็นอันนี้นะคะ ตรงที่ใส่ของข้างหน้าอะไรก็ได้ที่มันเล็กๆนะคะ แล้วก็เป็นลายอันนี้นะคะ kuromi ชาลิโอ Friend of the Month นะคะแล้วก็มีเป็น kuromi นะคะ เละ แล้วเดี๋ยวเรามาโชว์จริงจัง ซิปที่สองเราก็มีที่ใส่อันที่สองนะคะ อะไรก็ได้นะคะนอกจากพวกการบ้านอะไรแบบนี้นะคะที่จะใส่ แล้วต่อไป มันมีลายสีม่วงๆแบบนี้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวมาเปิดดูกัน นี่นะคะข้างในก็จะไม่ เดี๋ยวก่อนข้างในก็มีสติ๊กเกอร์อย่างเดียวนะคะที่เหลือไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ นี่นะคะข้างใน เป็นสีชมพูธรรมดาเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็มาดูต่อไป ตรงนี้ก็เป็นพวก kuromi ตรงสีม่วงๆตรงลายสีม่วงๆแบบพวกอันนี้เป็นคุกกี้แล้วก็ kuromi บอลลูน kuromi แล้วก็ พวกนมมิลเชคนะคะ แล้วตรงข้างหลังเนี่ย ก็มันน่ารักนะคะลายเหมือนกันเลยนอกจากว่าอันนี้จะเป็นคุกกี้ใช่ไหมคะและตรงนี้ก็จะเป็น ซาริโอนะคะเป็นสีม่วงแบบว่า pattern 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 เลยนะคะ แล้วจะสะพายให้โชว์นะคะว่าสะพายเป็นยังไง พอจริงแล้วถ้าใครอยากเอาความยาวเนี่ยก็มาความยาวแบบนี้ก็ได้ นอกจากให้พ่อหรือแม่ช่วยกันจะทำให้เป็นเนี่ยเท่าไหร่นะคะ ตรง เป็นแบบว่า kuromi ว่าทุกคนเคยเห็นไหมคะมากดติดตามด้วยนะคะแล้วก็ ตรงเนี้ยเป็นพวกใส่กระติกน้ำนะคะ ใส่กระติกน้ำอะไรแบบนี้เนาะ ใส่กระติกน้ำและข้างนี้ก็เหมือนกันนะคะ ใส่กระติกน้ำเหมือนกันค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ถ้าทุกคนอยากได้ กดติดตามช่อง Angel TV Unicorn อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย